ขอกราบสวัสดีคนที่อยู่คลิปนี้นะครับวันนี้อยู่กับรายการ JakeINblack นะครับวันนี้ผมเป็นผมในเกม R.E.P.O นะครับผม
โอ้ย
ขอบคุณมากได้ช็อต
ตายห่าไปแล้วหนึ่ง
ตายหาไปแล้วหนึ่ง
ช็อตเด็ดมากเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแบ็คจริงๆกูยังไม่ได้หาเลยเดี๋ยว
อันไหนอ่ะ
ขอเลือดหน่อย
ว้าจัด
โอ้ยโอ้ยนั่น นี่
อ่ะผมได้
โอ้อ๋อ
โอ้โหพอไหมเนี่ย โอ้โห ราคาแม่งสุดโหดเลยเว้ย
อ๋อลืม
เออ
ว่าอยู่ลืมใคร ไอ้ยูรออยู่
ลืมกดชื่อไปเหี้ย
ลืมเพื่อนเฉยเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอระเบิด
อยู่กับเกม Call of Duty นะครับวันนี้ไปเถอะลา
ลืมเพื่อนเฉยเลย
เออ
ก่อน
เหี้ยกูตบแม่งเลยเหี้ย
ลืมเพื่อนเฉยเลย
คอมพิวตี้มึงเหรอ
เอ๊ะขอ double jump
อ้าวไอ้เหี้ย
เอ้า ร้อยพัง
อ้าว
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าว
พังเรียบร้อย
ไม่เป็นไรมีไอ้น้ำไม้
ไอ้น้ำไหม
ไอ้น้ำไม้ก็ไม่รู้กดแม่ง แล้วก็อีกวะ
ผู้บ่าวบูไปนะ
9 บาท
นี่กับดักแถบด้วย
อือฮึกับดักแก็บแล้วไงต่อ
เอ๊ะ
มึงอยากรู้มึงก็ลองมาเหยียบดิ
เจ๊ไอ้ยู
กด
บอกว่าจะเอา
ไม่พี่
เลย
อะไรนะ
ไอมันเรียกว่า stamina พี่เดี๋ยวผมหยิบเองผมจำได้อยู่อันไหน
เป็น speed ไม่ใช่
speed ไม่เอา
นี่ไม่ใช่มันเป็น
นี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาไป
รูปเหนื่อยรูปเหนื่อยไง
ไอ้นี่
เออ
ให้มันใช้ไป
เอาไว้ผมเอาไว้ผมเอาไว้ผม
เป็น
น้ำหนักโคตรเยอะ
ใช่เหรอวะ
นี่ ให้ด้วย
ไปขอด้วย
stamina เลย
ฮะงั้นเจ๊กเอาของพี่ไปก็ได้
เอาอะไรวะ ช่างเถอะค่อยไปดูมันรถ
ไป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 
ไป
เลเกเด็ดเลเกเด็ด
ใครขโมยกระทะ
ใครจะใช้อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ใครจะใช้เห็นกองอยู่ในคลังตอนแรกอ่ะใครจะใช้
ใครหยิบมา
โอ้สงสัยมันโดนระเบิดเด้งเข้าอันนี้พอดี
ใช่เหรอวะ
อ๋อ
โอ้โห
ไม่
ตอน
ระบาด
เอาไม้ผม
คิดเงิน
โอ้โหบ้าน
ระบาด
เอา
นี้อีกแล้วไอ้เหี้ย
ระบาด
เอา
เว้ย
ไม้ผมมามันคืออะไรอ่ะดูดิ
เดี๋ยวพี่ขอรับ
มึงจะไปจ่ออะไรละก่อนไอ้เหี้ย
เอาไม้ผมมาเอาไม้ผมมา
โอ้ยเหี้ย
ไม้ผมมา
อะไรวะแท็ก
เผื่อมันอาจจะเป็นนี่ก็ได้ Silver Chariot
เดี๋ยวแชร์เรียดว่ะไอ้เหี้ยกดผิด
ไอ้ยา
เฮ้ยคืออะไรวะ
กดแท็บ แล้วพอเปิดห้องโอ้โห ข้างล่างมีอะไรเปล่าวะ มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าโอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อของใหญ่อย่างนี้เหรอ
ของใหญ่ชิบหาย
ใช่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  เออ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไอ้เก๋ๆละ
เฮ้ย
ไม่ใช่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 อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ไอ้ตัวข้างล่างมึงอะเห็นรูปปั้นไหม รูปปั้นฟาบิทีนน่ะ รูปปั้นเขายืนเด่ๆอยู่อะเห็นไหม โคตรใหญ่อะ
พี่มันลงไปอีกอ่ะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยอันเนี้ย
มัน
อ๋ออยู่นี่ไง
20,000นี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ดิ
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้พี่ยกคนเดียวได้
อันนี้ตัวนี้
เนี่ย เฮ้ย34
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจับอะไรอ่ะ
โอ้โทษ
เฮ้ยมันจับอะไรอ่ะ มันหันไปทางนู้นทางเดียวเลยอ่ะ
กลัวผี กลัวผีแน่เลย
กลัวผีว่ะ
แล้วนึงนะ
อุปกรณ์จับผีแน่เลย
แย่แล้ว
เว้ย
เราเอาสิ่งที่ไม่ต้องการมาแล้ว
เอาทำคุยเลยไอ้ใส่ผีมึงอะเอาไปไกลไอ้เหี้ยเอาพี่ ตั้งชาร์จ
เดี๋ยวก่อน ผมอยากรู้จริงว่ามันคืออะไร
อ่ะตั้ง
โอเคตั้ง ผมจับไว้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆดิ
โอ้โอ้โอ้ อ่ะพี่เอเจ๊เจ๊ปล่อยก่อน
ได้อ่ะ
อย่าเพิ่งเอาเข้าอย่าเพิ่งเอาเข้า
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยเบาๆดิ เออนอนไว้นอนไว้
ตั้งแม่งไว้
เออ
นอนไว้ <laughs> นอนลงไปเลยอ่ะ
นอนไปเฮียนอนไปซะมึงอ่ะ เดี๋ยวซ้ายมีอะไรเปล่าวะ
คุณอาโปไปไหนอ่ะ
ซ้ายเหมือนมีของอ่ะ ใช่เปล่าวะ ไม่มี แต่มีทางลงไปอีก ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะระแวงมากเลยครับตอนนี้
หายไปหมดเลย
เออช่างแม่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่ดีแหละตอนขายของอ่ะ บรรยากาศวังเวงมากเลยนะครับ
แล้วตอนนี้หาย อาโปหายไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ข้างหน้าไหมหรือว่าลงข้างล่างเอ้ยพี่ไปนี้กันไหม ไปถ้ำข้างล่างกันไหม อย่ามาดิ ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่ข้างล่างกันใช่ไหม ใช่ ไหน แปลว่า
เขาน่าจะเช็คว่าตรงนี้ลงได้ไหม
เรียบร้อยกูว่า <laughs> เรียบร้อยไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่แป๊บนึง
มา ยันมา
แป๊บนะ ตรงนี้ยังมีโอไม่มีวะ ไป
ไป
ระวังหน่อย
เอาไปคืนชีพกัน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่เพิ่ง ลิง
อันนั้นถือมา
อันนี้เอาไว้จำกับผีนะแต่ว่า ใจใช้หรือเปล่าก็แค่นั้น โอเคไป ตามมา
ล่วง
เอ้ยระวังด้วยนะ จ๊ะเอ๋ ไม่มีอะไรหรือเปล่าเนาะ
เราจะต้องไปพิสูจน์ความจริงว่าคุณอาโปเป็นอะไร
เออ
ว่าล่วง
ว่างั้นแหละ มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้านอกจากจะไม่ล่วงแม่งคาตาขนาดนั้น แล้วกับดักคาตา สัตว์
เอาหลบสิ
พี่เอาไงเอาไปกองไว้ไหม
เอาเดี๋ยวนะมันต้องเป็นข้างหลังเนี่ย
เอารถบังไว้แหละให้มันเดินมา นี่ตรงนี้ มันต้องการเท่าไหร่ดูมันต้องการเท่าไหร่รอบเนี้ยเช็คราคาหน่อย
ก็ น่าจะกับรูปปั้นน่าจะ
โอเคถ้างั้นพอดีเอาช่วยกัน โอเคโอ้ยพี่
พี่ จะตั้ง
พี่ตั้งผมวาง อ่ะ
ไอ้พิงมันเลยก็ได้ปล่อยเลย
โอเคพิงไว้ ถอย
พี่จับไว้อยู่
ขวาเช็คไม่มี
ปล่อยแล้วเฮ้
โอเคเกิดแล้วมั้ง
กัน
สวัสดีครับ
หลุม
อยู่ นิ่งนิ่งนิ่ง
จะบ้า คุณยูตายแล้วนะ
อ้าว
คุณยูตายที่ห้องมันมีแต่กระดานเดินแผ่นเดียว
อ้าวอยู่ตาเหรอ
อ๋อ
คุณยูตายแล้วค่ะ
แม่
อ้าวโอเคโอเค
แปลว่าของน่าจะร่วงไปด้วย
ห้
ว่าไม่น่าเหลือ
องอีกห้องหนึ่งมีแผ่นกระดาน
อ๋อเจอแล้ว ข้างหน้า
ข้างหน้าแหละก็ ดูในแผนที่ก็รู้อยู่เปิดแท็บดูอะ
นี่ไง
ตายแล้ว วิทำไมด่านมันโหดจังเลยอ่ะ
ศพยังเด้งอยู่เลย
ศพอยู่นั่นนะ
คุณยูเขาบอกว่ามีมอนสองตัวข้างหน้า
อ๋อ ไหนดูดิ
โอ้ย
เอาไว้นี่ก็ได้ไอคันใหญ่เดี๋ยวจะได้ใส่ของเยอะ
นี่ครับ
เฮ้ยเอ้ย
ๆโอเค
มาเหรอ
อะไรอ่ะอ๋อนี่ เบอร์โย เฮ้ย มันมาจับห้องนี้วะ
มีเหรอ
เหมือนจะมีห้องซ้ายมีมือไปยิงทางซ้าย
ดูสิ
เช็ค
อ๋อมีซ้ายกับขวา
อุ้ยรูปปั้นเฮ้ยรูปภาพ เฮ้ยพี่รูปภาพว่ะ
ดูนะ มันไม่ขยับว่ะ
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นั่นเนี่ยเดี๋ยวเอารถออกกัน
โอเค ไปไปไป อึบอึบ
ไปทีละคน
โอเค
ไปเดี๋ยวลงกัน
อ่ะพี่
เดี๋ยว
พี่ขอก่อนพี่ขอก่อน
เราจะไป save แรกทำไม save แรกมัน
เออนั่นดีวะ
จบแล้วเนี่ย
ห้องนี้ห้องนี้ค่ะห้องนี้หัน
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้
คุณโอริโอโอริโอทางนี้ห้องนี้ห้องนี้
ครับ
โอเคโอเค
ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยแต่ห้องนี้มันใกล้นะ
ห้องนี้ใกล้เหรอ
ห้องนี้ใกล้
งั้นเอายูมาเลย
เออ เปิดไหมเปิดนะ
เดี๋ยวพี่ยกคนเดียวได้อยู่เปิดเลย
โอเค
เอายูเข้าให้หน่อยพี่
เดี๋ยวไอยูมันอยู่ไหนไอยูมันอยู่ไหนเอาหัวมันมาดิ
อ๋ออยู่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เอาหัวมันมา อันนี้ในนี้เมียหรือเปล่าวะ โอ้ยเฮียดูภาพแม่ง <laughs> ไอ้สัสเลย ไป
หัวคุณยู
พี่พิงไม่อยู่ได้ อุ้ยเสียงมาว่ะ
อุ้ย
โอ้ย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 โอ้
เอื้อเรียบร้อย
ไหนกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ยโอ้ย
มา
รถชนรถชน
เออใจเย็นๆเอายูเข้าก่อนเอายูเข้าก่อน
เอาอยู่เข้าก่อน
รอก่อน
เอาประคองไว้
มาพี่เอาเข้าให้
อ่ะโอ้ยเฮียเออพี่อ่ะพี่เอาเข้าก่อน
คุณยู
แม่งไม่ได้ว่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาหลบหน่อยนะทุกคนหลบนะ
อ่ะ อ่ะผมประคองให้
เคหลบแล้วค่ะ
เอาออกมา
โอเคออกไปออกไปออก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 
เลย
ถอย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  ได้เลย
ระวังนะระวังนะ หลังเช็คไม่มี พี่ประคองไว้นะ
ได้
โอเค
โอเค
นี่คือ power ของเฟน
โอ้ย
โคตรเยอะโดน headshot ไปหนึ่งที
เรียบร้อยไอ้เหี้ย ไอ้ยุออกนะเว้ยออกนะเว้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อย่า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 นะมึงอย่า
มึงไม่อยากโดนเหมือนใครนะมึงออกห่างจากกูไว้แค่นั้นแหละ
ใครเลือดเยอะไอ้ยูเจ๊กแจกนะ
ไอ้เจ๊ก
โอ้โหเหี้ยกูต้องอ่ะถอยดิ
พี่มี 30
แค่นี้พอแล้วพอแล้ว
อ้าว
พอแล้ว
คุณอโปมี20
ไอ้ของผมโคตรเหี้ยเลยหน้าจอผมอะคือแบบว่าเปิดประตูเข้าไปคือว่าเหี้ยเลยอะ
ไอสัตว์ 120 เลยเหี้ยเลือดกู
ไป
ข้างหน้ายังเรายังไม่ไปสำรวจใช่ไหมข้างหน้าเราอะ
รถใหญ่อยู่ไหนเออ
รถใหญ่อยู่ตรงโน้น
เราโกเขามองเห็น เขามองเห็นผมดีเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ รถใหม่อยู่ตรงนี้
ไหนไหน ที่มองไม่เห็นตอน
วาง
ไหน
มีข้างบน
ข้างบนเหรอ โอ้โห
เฮ้ยเอารถเอากัน
โอ้ยอุ้ยแล้ว
พี่เอง
เออ
เอามัน
พี่มีสแต็งเยอะนี่
เออพี่มีสเตนเยอะ
เอามัน
เออ
กล้าสู้ผีอยู่ตอนนี้
ทุบมัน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 
ปูผีไอ้เหี้ย ทุ บมันอยู่นี่
เฮ้ยมาอีกตัว
ไหนอ๋อโดม
โดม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 
เฮ้ยวางก่อน
โดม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 
โอเค โอ้ย
มานี่
นี่แหละ power เยอะเป็นไง
เย็ดแม่มึงมานี่ อีเชี่ยมึงมานี่ดิ
เอา
เออ
โยน
โอ้ยโนมอย่างเยอะเลยอะ
โอ้
ตัวนี้ไม่ได้
โห ไอตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
ลบไปลบไปลบ
ลบก่อนลบก่อนลบ
ทุกคนหลบนะเดี๋ยวผมจัดการเอง ไปซ่อนก่อนไปซ่อนตัวก่อน
ซ่อน
ที่มีอยู่
โอเคเล่นผมเหลืออันเดียวนะ
อุ้ย
จับจับจับ
เฮ้ยเด้ง
แตก
โอ้
จับเด้ง
โ
มาปล่อย
ไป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 
ห
โอ้ยปล่อยคนนึงปล่อยคนนึงโอเค
ไปไป
ระเบิดสองลูกได้ผลเว้ย
รถใหญ่ไหม
รถข้างหลัง วางเลย ตอนนี้มี 6,000
โอ้ my god
มีมือสอง
เป็นไง โคตรเทพ
สุดยอด
ทีมเวิร์ก จะระเบิดซ้ำเข้าไป่
นี พี่ไม่กลัวแล้วเว้ยขอแค่มีสเตนเยอะเนี่ยบอกเลย
ไม่กลัวเว้ย
ปืนจีอ่ะ
โอ้ยด่านไอ้ด่านตรงนี้อีกแล้ว ข้างบนน่ะอ่ะข้างบนน่ะไอ้
อะไร ไม่เป็นไรตรงนี่อยู่เจ๊กพี่ไปดูระดับสูงมาเว้ย
ข้าง เฮ้ยเฮ้ย
เอาผีโยนลงเนี่ยสบาย
เฮ้ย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  มา
เป็ดเหรอ
ไม่ตัวเลเซอร์ตัวเลเซอร์
ปิดตามผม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 
ตัวเลเซอร์ เป็ดมันไม่ตกนะอย่าพามันตก
อุ้ย ไอตัวนี้ด้วยไอตัวนี้ด้วยไอตัวใหญ่ตัวขาว
อ๋อไอเฮ้ยอย่าอยู่ข้างหลุมอย่าอยู่ข้างหลุม ไอตัวขาวมันจะ พัดเราจะพัดเราล่วง
โอเค วางระเบิดไปแล้ววางระเบิดไปแล้ว
ขอแค่มันเด้ง มันไม่ลงอยู่อย่าพยายามมันถ้ามันลงมาแล้วมัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะทืบเอง
เลเซอร์มา
อ๋ออีจุด
อย่าไปจับมัน
เรื่องมาเลยเรื่องมา
มาไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
โล
ไม่มา
มาไหม
ไม่มาไม่มาไม่มา
บอกให้
ไอ้ห่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยิงทีม มึงมาไหม
มาเหยียบเรียบร้อย
พี่เอง
โอเค ลากลงไป
ลงไปเลย
นี่แหละ
มา
มันคือพลังของสติง
พลังสเตนไง
เอ้ยเอารถให้หน่อยครับรถ
โอ้โหไอตัวใหญ่ตรงไอตัวใหญ่ตรงนี้
เฮียโคตรรวยเลย
รวยดิแต่ข้างหน้าเราแม่งก็
หยิบหน่อย
เอาเรื่องอยู่นะ
ไปหน่อย
กูปล่อยไงวะโอเค
ไปไหนอ่ะมันให้ไปไหนอะวิ่งไป
ไป
อ้าวอโปหายเนี่ย
อ๋ออยู่ทางนี้
เอ้า
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋อข้างบนเหรอ
เฮ้ย
มันที่ขวาใช่ไหม
ชี้ขวาอ๋อ
เฮ้ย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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอายุ
โอ้ กูขึ้นไม่ได้กูลุกขึ้นไม่ได้กูลุกขึ้นไม่ได้
ไอพี่
ไอ้พัดลมเหรอ
ไอ้นั่นไอ้ใหญ่ใหญ่
ตัวอะไรไม่รู้ขาว
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เอ้า ไอ้เหี้ยกูจะโชว์ซะหน่อยไอ้เหี้ย ตาย แม่งกระเด็นเข้าหลุมไอ้เหี้ย โอ้โห
ที่กูใส่สกินหลวงพ่อมาเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ผีมาเหรอ
อย่างเหี้ยเลย
ด้วยขอเลือดหน่อย
เรียบร้อย
เลือดเหลือ5แล้ว
จะหมดอีกคน
ผมผิดใช่ไหมที่ผมเรียกผีมาเนี่ย
ไม่หรอกมันน่าจะ <laughs> อุปกรณ์
อุปกรณ์เรียกผี
ไม่น่าใช่นะ
อย่าทุบผมนะ
ระวัง
เลือดผมเหลือนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยโดมดังโลมดัง
เจ้าเนี่ยมันบอก
มันบอกว่า มี
ผีอยู่ในร้าน
เฮียเฮียละเฮียละ
ผีอยู่ในจากเราเลยระยะ39
โอเค
เมตรพี่เขาว่างั้น
เอาเหรอ
ไม่รู้อะเดา
พระเจ้า
เฮ้ยพี่อยากได้จุดขายใหม่แล้วอยากชุบเจยูก่อนไอ้เจ๊ก่อน
สัตว์เอ้ย แม่ง ไม่ล้มไอ้เหี้ย
รู้ครับช่วยบอกหน่อยกัน
กับกลายเป็นกูที่ล้มเองเฉยเลยอะไรวะ
แป๊บนึงมีคนโทรมา
ดูเลยพี่สู้ๆพี่
เจ๊เราขึ้นไปดูกัน
เออไป กู
เองว่าไงครับ
ผมจะเป็นผีที่ดี ไอ้เหี้ยเป็ด แหวก ขึ้นไปเลย
ว่าไม่น่าใช่ โอ้
อะไรวะนะ
ดูไปไหนวะ
เป็ด
นี่
เป็ดนี่ไม่ตัวดีเลย
เป็ด เออตามมา ตามมาเดี๋ยวฆ่าให้
ไอ้เหี้ยรอเป็ดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งปีกูแม่งจะล่าเป็ดเลยอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยขึ้นช้าจังว่าเป็ด แล้วเข้า
อันนี้มา
นะห้องเชือดรออยู่นะเป็ดนะ ตกไปตายยิ่งไม่เอานะ ตกไปตายนี่หากิ้งเลยนะ นี่ไง โถส้วม แหว เปิดมันขึ้นมา แล้วก็ยัดมันลงไป แล้วก็ปิดมัน เออ โอ้ยเหี้ย เออ ไอ้เหี้ยเป็ด
แม่งไม่โดน
เอา
มึงอยู่นี่แล้วกัน กูไปเอง
ไอ้เหี้ย มีคนอื่นดิ
ไปไม่รอเพื่อนเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนนั่นแหละ
ห้องนู้นเหรอ
ไม่อยู่ไหนหรอกไม่ไปไหนหรอกอยู่ข้างบนนั่นแหละ
นี่ไงบันไดร่วง
อ๋อนี่ไงพี่อาโปคุณอาโปอยู่นี่
อ๋อ
รับหน่อยครับรับหน่อย
โอ้โห
ไม่ผมอยาก
ไอ้เหี้ยแรดนี่วะ
ผมสงสัยว่าไอ้นี่มันพาไปไหน
กูไม่รู้เหมือนกันวะอยู่กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ
รับเจ๊กหน่อย
รับเจ๊กระวังหลุมนะทุกคน
เออกูว่าตาย
เออ
ไอ้สัตว์หัวกูไม่งปีไปว่าเล่นเลยเหี้ยหัวกู ดูดิมันจะไปไหนวะ เปิดไปจะเอ๋นี่ไม่อ๋อ
โอ้
อ๋อโอเคกูเก็ตละ เครื่องตรวจหาที่ขายใช่ไหม
เอาเพื่อนเราไม่นะ
ผมก็เลยหาจุดขายสาม
ผมเจอแล้วไอ้เครื่องนี้มันไว้เช็คไอ้นี่พื้นที่เราห้องอ่ะห้องอยู่ฝั่งนู้นห้องจ่ายเงินอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อโอเค
อ๋อก็คือเป็น
กู โอเคนึกว่าเครื่องจับผีไอ้เหี้ย
พื้นที่
เฮ้ยไม่แต่พี่ ฝั่งนู้นน่าจะยากกว่า อีกอันหนึงอยู่ฝั่งนู้น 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 อันนึงอีกอันนึงอยู่ฝั่งซ้ายเอาซ้ายก่อนไหมขวาดูท่าจะเล่นยากกว่าไง ผมว่าฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้พื้นที่โล่งฝั่งนี้พื้นที่โล่ง
เอาละเอาละ เอาละ จะเอาฝั่งไหนก่อนเนี่ยอ่ะ
ไม่มันมีฝั่งนี้มันออกไปมันเป็นพื้นที่โล่งพี่ต้องหามันเล่นไม่ได้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยหัวกูเฮ้ย
แอดเองไปเปิดจุด
อื้อหือ ดูจริงจังมากเลยเนาะ ข้างหน้าไม่มีอะไร เช็คเช็ค โอ้โห
หลอนดีแฮะ
ไอสัตว์ ไอ้ก็ตายเหี้ยนี่อีกแล้ว
เอ้ยไม่อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่า
อย่าเพิ่งเปิดว่ะ อ่ะกูจะเป็นผีที่ส่องดูไปส่องมานี่แหละ วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละเออ
ไหน
มันเดี๋ยวผมขอดูสอง
อืม
เวลา
ที่มาแล้ว
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดขอดูสองฝั่งก่อนว่าฝั่งไหนเล่นได้บ้างขอดูพื้นที่ก่อน
โอเค ให้ดูพื้นที่ก่อน
อีกอันหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
อะไรวะเนี่ย หอตู้
เดินทางเข้าไปยาวเลย
โอ้โหทาง โคตรแคบเลยทางเดิน
แค่ไม่ทั้งสองอ่ะ
เป็นงนะ
ตรงนี้ก็เตียงเยอะเทียบแต่ว่าเป็นห้องปิดตาย
อะไรวะ
เล่นยากหน่อย
เอ้ยห้องเอ้ยเตียงเล่นได้เตียงเล่นได้ห้องนี้เล่นได้ห้องนู้นเล่นยาก
มันก็ปัญหาของห้องเตียงมันน่าจะเป็น
แม่งเกิดจังหวะที่กู <laughs> ตรงนี้ซะด้วยจังหวะที่กูไม่แม่งตายหาไปแล้ว
วันหนึ่ง เปิดเลย
โอเคเปิดเลยเพื่อน
เอา
เอา ไอ้เหี้ยฟังไปถึงประตูไอ้เหี้ย
เออ ยังไม่ได้เอาหัวแจ็คเกอร์เบลเอาหัวแจ็คเกอร์เบลก่อน
หัวผมอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวแจ็คเกอร์เบลไม่ได้เล่น
มาละ
ไอ้เหี้ยเรียกสักกูเสียชื่อเลยไอ้เหี้ย
กล่องแรก
เดี๋ยวผมหยิบ
JakeINBlack กู
พี่ขอเก็บกล่องแรดไว้ได้ไหม
กล่องแรก
เผื่อพี่เอาไว้ทุบผี
ไม่ เก็บไว้ตังค์น่าจะพออยู่
ก็ได้อยู่มั้ง
นี่มีแจกันด้วย
แจกกันวะ
โอ้โหต้องเอา stamina มาแล้วป่ะพี่
อือหือไม่มีหายเลย
แจ็คเกอร์เบลไปวางก่อนนะ
อืม โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แก ไอ้เหี้ยหุ่นผีแม่งแบบ น่ารำคาญนะไอ้เหี้ย
เอาได้แต่ว่ากลัวโดนเป็ดเลย หลบเด้อหลบเด้อ
หลบเด้อหลบเด้อไอ้เหี้ยเป็ด
โอ๊ย
เออนะครับขอบคุณมาก
แมงมุมมาแมงมุม
ฮะไม่เป็นไร
มาไอ้ขาแมงมุมอ่ะไอ้คานพื้นอ่ะไอ้ตัวเจอก่อนหน้านี้
แมงมุมเหรอวะ
งั้นเอา
มันอยู่ประตูนู้นอ่ะ
รถ เอารถกับเจ๊เข้าให้หน่อยครับ
เอาเจ๊กเอามาแล้ว
เดี๋ยว
เอากูเข้า
หัวเจ๊กอยู่นี่หัวเจ๊ก
งั้นเลื่อนรถให้หน่อยเลื่อนรถให้หน่อยครับเลื่อน
เอาของเข้าดิ เอาหัวเข้าแต่ของเงินไม่เข้ามึงจะชุบได้ไหม
ไปเอาฆ่าเป็ด
รถเล็กเหรอ
รถใหญ่เลยครับรถใหญ่
รถใหญ่นะ
รถใหญ่เลย
เข้าเลยครับเข้า
เอาเงินมันเยอะโอ้20,000นู่นน่ะ
ได้พี่นะครับเป็ดหลบเด้อตรงนี้โดนหัวมึง
โอเคนะไปเลยนะ
เข้าเลยครับเข้าเลย
ยัดเลย
ยัดเลยยัดเลย
เอาเป็ดเข้าไป
ตรงนี้มั้งน่าจะโดน
โดนอยู่ ให้มองหน้าไว้
นิดนึงเดินเข้าไปนิดนึงเดินเข้าไปนิดนึง
ให้มองหน้าไว้
เดินเข้าไปนิดนึง
มองหน้าไว้มองหน้าไว้
เดี๋ยวทับหัวกู
โดนแน่โดนแน่เรียบร้อยเป็ด
ตาย
ตายหาไปซะเฮ้ยอะไรวะ
โอ๊ย
ทุบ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 โยน
โดมโดมโดม
โยมอ้าว
โอ้ยเหี้ยเงิน
เดี๋ยวอยู่ไหน
เอ
โอ๊ย
ปึ๊บ
เฮ้ยระวังระวัง
ไอ้หมอนี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดมโดม
อุ้ยมาทุบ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 
ทุบได้
30,000
ทุบทุบทุบ
ไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละ
โอ้ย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 
เฮ้ยระวังระวัง
จับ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 
ทุบหนึ่งสองทุบทุบ
ทุบทุบ ซับสองซ้ำเรียบร้อย
เออ
ยิบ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 
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บ
โอ้โห
ระวัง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 
ระวังระวัง
ยัดใส่รถเข็นใหญ่เลย
โอ้โห
ตรงนะ
อันนี้เหลือไปเลยก็ได้นะ
โอ้ เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วเอาเข้าเอาเข้าเอาเข้าได้เลย
เออ ขอเรียกผีดีกว่า
โยนำทางนี้มึงมีเครื่องตรวจอะนำทางเลย
ไม่ฝั่งนู้นตรงข้ามมันตรงข้ามกันเลยตรงข้ามกันเลยแต่ว่า
โอเคตรงข้ามเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยววิ่งนำให้เดี๋ยววิ่งนำให้
มึงนำดิ
นำให้
มึงรู้ว่ามึงนำเลย
ติดกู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 ติดเปล่าเปล่าเดี๋ยวกูกันผีกัน
ระวังหลังนะว่า
จะได้รู้
โอเค ตรงไหน
เดี๋ยวหลวงพ่อเปิดผีให้
คุณอาโป ถือกล่องอันนั้นได้ไหมอ่ะหรือว่าไม่ได้ไม่น่า
ตรงมาตรง ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆ
ตรงหน้านะโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าอยู่
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเปิดเปิดเปิดเฮ้ยชาร์จ stamina ให้พร้อมนะ
ช้าแล้ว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 
โอเค
เฮ้ยไม่กูวิ่งไปก่อนเลยกัน
กูต้องกลับก่อนกับมึงกูต้องกลับด้วยตอนเนี้ยเอาเลือดกูเหลือน้อยมากตอนเนี้ย
ทางไหนเนี่ย ลืมแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ออกกันคน
ออกทางไหนทางออกวะ
ทางนี้เลยครับทางหน้าเลย
ทางไหนวะ
โอเคข้างหน้าข้างหน้า
อ๋อทางนี้ทางโอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวพี่นำให้พี่เหลือเลือดเหลือห้า
เหลือแต่ห้าเลือดผมเหลือหนึ่ง อุ้ยอย่างไรวะ
หลังเข้า
อุ้ยเฮียหลังเข้ากูหนีละกูหนีละ
เจอแล้ว
โยนเข้าหลุม
เจอแล้ว
อุ้ยเฮียเป็ด
มา
โอ้โหไอ้เฮียโดมไอ้เฮียโดม
อย่าวิ่งชนพี่นะ
ไอ้โดมไปแล้วโดมไปแล้วโดมไปแล้ว
ตรง
อุ้ยเฮียกระโหลกมากระโหลกมากระโหลกมา
กระโหลกใหญ่หรือกระโหลกเล็ก
กระโหลกใหญ่กระโหลกใหญ่
เบิ่มเลยเบิ่มเลยเบิ่มเลย
เบิ่มเลย
เบิ้มเหรอ เบิ้มเดี๋ยวพี่เองเบิ้มเดี๋ยวพี่เอง
โอเค
ลบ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 
เฮียหลบแล้วไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยโน้ม
โอ้ย โอ้ย อ้าวไอ้เหี้ย เอาละ ใครก็ได้กลับคนหนึ่งดิไม่ต้องอะไรทั้งนั้นละ แม่งไง
อยู่รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดอยู่แล้ว
คนเดียวก็ได้เว้ย โอ้โห เฮียแม่งวิ่งทีสัตว์ สะเทือนเลยเฮีย ปอบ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  โอ้โหมาหมดเลยเฮียตรงเนี้ย
เอาแล้วไง
เอาแล้วไงทางออกกูมันสุดยอดเลยเฮีย คือติ้งผี จะเอาหัวกูกลับไปด้วยใช่ไหมแต่หารู้ไหมทางออกนี่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้โหเหี้ยทั้งกะโหลกทั้งโดมทั้งเป็ด ไปแล้ววะ ตัวใหญ่ โอเคโอเค เอานะพี่ระวังไว้นะ ระวังนะฮะระวังนะฮะ
ขวาครับขวาหลังเข้าหลังเข้า
ตีมัน เนี่ยเรียบร้อย
เอื้อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เม้มปากตั้งนาน
โอ้โห
โดนเลย
ไอ้ตรงนี้ดิ ไอ้ตัวใหญ่มา
โอ้โหเดินยากมากอ่ะ
เนี่ยก็มุมมันแคบ
ใช่มันแคบมาก
อุ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้ต้องระวัง
โหตายตายเหลืออีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอยู่นี่
ไอ้ยู อยู่ข้างในออกยากอยู่ข้างนอกก็ออกยากพอข้างนอกอ้าวเรียบร้อย
โอ้ยเอ้ย
อ้าว
เรียบร้อย
แม่งจะมา
My God
เห็นทำไมวะ
ไอ้เหี้ยแม่งมุมอย่างแคบแล้วทางแอบมันก็ไม่ค่อยจะมีให้ยิ่หมาย
คุณพระ
เอาละไอ้ยูอยู่ลึกซะด้วยทีนี้
ดู
โอ้โห
เขาน่าจะไหวอยู่
ไหวก็ไหวก็ไหวเถอะพี่แต่ถ้าผีจากนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ว้ายโอ้โห
หายแล้ว เขาไม่เห็นนะ
หัว ไอหัวโตไอหัวโตมันมา
เออ
ไปจุกจุกจุก
จุกจุกจุกเล่น
โอ้
เฮ้ยเอา
ใต้โต๊ะได้
ย
วะเอาวะ
อยู่ใต้อยู่
โอ้โหแต่ว่าอยู่ลึกจุดเลยอะ
โอ้โห
มันอยู่ลึกก็บอกว่าอยู่ลึก
โอ้โห
ออกยากหน่อยละ
ไปยังไงวะน่า
ไม่ยังไงหรอก
เมื่อกี้กำลังจะรอดแล้วถ้าไม่ติดไอ้สองตัวนั้นตาย
เออ ถ้าไม่เจอไอ้ตัวนั่นน่ะไงก็รอด
โอ้
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดเมื่อกี้
ไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
นิดเดียวเอง
เอาได้อยู่ เอาละพ่อ
สู้
มาสองตัวนะไอ้ยูนะ เป็ด
เนี่ยเขาใช้เวลา take your time
ใช้เวลาหน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวซ้ายก็มาไอ้เหี้ยโดมดิไอ้เหี้ยโดมเนี่ย
โอ้นมมัน
ตัวจังไรเนี่ยโอ้โห แมงมุมพร้อม
โอ้โห
ดักพร้อมเลย
ชีวิต
อ้าวไอยู
ตาโตแล้วเนี่ย เอาชิบไก่แล้ว
เอาละเอาละไอยูกู ตาแดงเลยไอ้เหี้ย
เอาทำไมไก่ เวรกรรม
I need to get to the trash in train หน่อย
จะระเบิดเหรอ จะระเบิดตัวเองเหรอ
ว่างั้นแหละ
ตายละ
3 1
ตุ่ม อ๋อตกใจ
<laughs> นั่นไง
อ้าวตูมโอ้โห
คืออะไรวะ คืออะไรวะ
มันระเบิดตัวเองน่าจะคลั่งหรือเปล่า
อืม
อุ้ย
ทางออกของพี่แก มึงต้องดูทางออกพี่แกไม่ใช่เฮียกูบอกเลยมึงยิ่งกว่านี้อีก
โอ้โห
แทบสิ้นหวังอ่ะ
แม่เจ้า
ไอของมึงยังพอหลบได้นะไอ้เหี้ยแต่ของพี่แกนี่คือหมดสิทธิ์เลยได้ทางออกอ่ะ
ไม่แล้วทำไมวะกูมาระเบิดตัวเองไอ้เหี้ยกูมีสิทธิ์ไปได้แต่เสือกระเบิดตัวเองเฉย
ใช่ใช่
ไอ้กูก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้ามัน
ของยูนิดเดียวเอง
ไม่หรอกไอายุอีกเยอะแหละมันไม่นิดเดียวหรอกอีกเยอะแหละ
อ๋อ อีกไกลใช่ไหม
มันต้องข้าม
ไม่ถึงแล้วถึงไม่ถึงกระดานไม้แล้ว
มันต้องข้ามนั้นไปก่อน นั่นแหละมันต้องข้ามนั้นไปก่อนยังไปอีกไอ้ข้างหน้ามันยังมีอีก
กระดานไม้แล้ว ไม่เพราะว่ากระดานไม้แผ่นเดียวอ่ะมันมีที่หลบให้มันมีที่หลบให้ต่อเว้ยเพราะว่ากระดานไม้เสร็จมัน
เอ้ยเอ้ยไม่ มันมึงเจอไอ้ตัวเลเซอร์มึงถีบก็จบแล้วไอ้เนี่ย
เป็นห้องหลัง
มึงต้องเผื่อตรงนี้ด้วย
อันนี้
เลือดเดือกระปิว
มึงต้องคิดอันนี้ด้วยไอ้เหี้ย
มึง
เอาละ
กูคิดอยู่แล้วเพราะว่า
ว้าย
มึงคิดหรือมึง
กูที่กูจะไปอ่ะ
เพื่อนวิ่ง
โอเค
นิดเดียว
พี่กูรอดอยู่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
เฮ้ยพี่จะมัวจะเล่นมันดีวะไอ้เหี้ย
นิดเดียวเลือดเดี๋ยวกับปิ๋วนึง
อืม โอ้ช่างเถอะไอ้เหี้ย
อืม
อืม
เดี๋ยวก็หา
มันจะหายังไงในเมื่อมันตึงเครียดขนาดนี้
อ้าว อ๋อรอดเฉย
อ๋อ
โอ้โห
มันชุบได้แล้วมีหัว
ไม่
อ๋อ
แล้วทำไมกูเกิด
ไม่
ไอยูมันพีชีพตัวเองไง
งง
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ใช่ผมมันจะถึงทางออกอ๋อมันวิ่งถึงกระดานไม้แล้วอยู่ดีมันระเบิดตัวเองเฉยเลยแล้วพี่ก็
ใช่อยู่ๆก็พูดขึ้นมาแล้วก็ระเบิด
one two three เออ
one two three ไอ้เหี้ยกูวิ่งจนถึงกระดานไม้แล้วตุ้มเฉยเลยแล้วพี่ก็เกิดแทนผม
งงมาก
อืม
ผีมันเตะพี่เข้าห้อง
เอาผมไอคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับคลิปนี้เราก็พยายามที่จะผ่านด่านที่6นะซึ่งเราก็ผ่านได้แล้วแล้วก็การที่จะโคตรจะเหนื่อย เหนื่อยชิบหายเลย
โอ๊ย
<laughs> เราพยายามหลายคลิปมากหลาย
โอ๊ย
EP มากเลยนะ6 7 EP เนี้ยเราแทบไม่ผ่านเลยอ่ะ
โอ๊ย
ในที่สุดเราก็พลาดบ้าน
เออ
เหี้ยทีนาที
เราผ่านว่าไอ้เหี้ยนี้สักที
ผ่านได้ยังไงก่อน
เดี๋ยวพี่เป็นหัวนำ
เอาผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้จบก็ขอกราบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ขอให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ